สวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในสัปดาห์ที่ ห้า เทศกาลธรรมดา พระวสารจันทบุญมัทธิว บทที่ ห้า ข้อที่ สิบสามถึงสิบหก การมีใจเสียสละและอุทิศตนนั้น เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับการเป็นศิษย์ติดตามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า วันนี้พระวาจาของพระเจ้าได้พูดถึงสองสิ่ง ที่แสดงออกให้เราเห็นถึงการเป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้าว่าเราควรที่จะเป็นอย่างไร โดยการยกตัวอย่างของเกลือและแสงสว่าง เกลือนั้นจะมีประโยชน์ได้ก็ต่อเมื่อถูกแกะออกจากถุงหรือเทออกจากขวด ลงไปยังอาหารเพื่อให้เกิดรสชาติ ยอมให้ตนเองนั้นรวมกับเป็นอาหาร ออกมาเป็นรสชาติ และยอมละลายน้ำเพื่อเป็นยาให้กับเรามนุษย์ แสงสว่างก็เช่นเดียวกันครับพี่น้อง แสงสว่างนั้นถูกจุดที่ตะเกียง การหลอมละลายทำให้เกิดแสงสว่าง อาศัยน้ำมันในเชิงตะเกียงทำให้แสงสว่างนั้นยังคงส่องแสงสว่างในที่มืดทำให้เรานั้นสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆที่อยู่รอบข้างเราได้ ดังนั้นครับ ในชีวิตของเราพี่น้อง ในการติดตามองค์พระเยซูเจ้านั้น เราก็จำเป็นต้องเป็นเหมือนดังเกลือที่ยังคงมีความเค็มอยู่ตลอดเวลา และเป็นแสงสว่างสำหรับนำทางทุกๆคน ให้มาพบกับพระเป็นเจ้า ดังนั้นในชีวิตของเราครับพี่น้อง พี่น้องยังคงเดินติดตามองค์พระเยซูเจ้าอยู่หรือไม่ ขอพระวจาในวันนี้จะได้เป็นแรงผลักดันให้กับเราทุกคน ให้ได้เป็นศิษย์ติดตามองค์พระเยซูเจ้า โดยอาศัยความเชื่อ ความหวัง และความรัก มีจิตใจที่มั่นคง เสียสละ และพร้อมอุทิศตนในการติดตามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ด้วยการเป็นประจักษ์พยานด้วยชีวิตของเราในแต่ละวัน เพื่อยืนยันถึงความรักของพระองค์ ที่พระองค์นั้นได้ทรงยอมตายเพื่อเราทุกคน ความตายของพระองค์นั้นทำให้เราทุกคนนั้นได้รับความรอดพ้นในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ขอพระเจ้าอวยพรแด่พี่น้องทุกท่านครับ เนื่องในโอกาส ฉลอง ห้าสิบ ปีของบ้านเณรใหญ่แสงธรรมนั้น พวกเรา ขอคำภาวนาเป็นพิเศษ จากพี่น้องทุกๆท่าน เพื่อคณะผู้ให้การอบรม และสามเณรทุกคน จะได้ปฏิบัติหน้าที่ของตนเองอย่างซื่อสัตย์ในการติดตามเสียงเรียกของพระเป็นเจ้า และขอฝากกระแสเรียกของพวกเราทุกๆคนนั้น ไว้ในคำภาวนาของพี่น้องทุกคนด้วยครับ